สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราพามาชมรถกระบะทำกินนะคะ รถเพื่อเกษตรกรนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ไปใช้งานหนักๆนะคะ คันนี้อึดถึกทนค่ะรุ่นนี้ใช้ดีเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน พร้อมลุยไปได้สบายๆนะคะ งานหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นใจค่ะนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงจอโค้งนะคะพวงมาลัย power เครื่องดีเหยียบพุ่งไม่อืดนะคะ เกียร์ดีค่ะเข้าชิด ความร้อนปกติเฟืองท้ายไม่หอนกระจก ทุกบานไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ เข็มเรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ช่วงล่างดีห้องเครื่องสวยนะคะ ชมห้องเครื่องกันก่อนค่ะทุกท่าน ช่วงล่างนะคะ ไม่มีผุค่ะ กระบะก็ไม่ผุนะคะ ช่วงล่างดี แอร์มีลมค่ะ รถวิ่งดีนะคะ ทางใกล้ทางไกลไปกันได้นะคะ ภายในสวยค่ะทุกท่าน คอกลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบเดือนกันยาปีหกหกนะคะ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะทุกท่าน รถคันนี้สีไม่สวยนะคะ สีภายนอกดีอาบน้ำได้เลยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ สามารถขับขี่ใช้งานกันได้ปกติ ทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ บรรทุกหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นค่ะทุกท่าน สนใจเข้ารับชมตัวรถได้ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดหมายเข้าชมตัวจริงนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ